ก็ถือว่าโอเคเบิ่งเหงานี่พี่น้อง
ป๊าด <laughs> ง่ายง่ายง่าย อือหือ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสครับบ่ค่อยได้ขึ้นป่าขึ้นเขาหรอกเนาะพี่น้องเนาะยากอยู่กับงานนี่แหละครับเฮาก็ ขุดมันอยู่ ทุกมื้อครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้นี่เฮาสิพาเบิ่งมันสายสายพันธุ์ เค ยู แปดสิบ นี่เนาะ มาเบิ่งสภาพดินระหว่างดินทรายกับดินกรวดลูกรังกับหัวสิแตกต่างกันเนาะ อันนี้จะเป็นดินดินทรายเนาะพี่น้องมึงดินล้วนทราย ดินล้วนทรายนี่หัวก็โอเคดีนะครับพี่น้องเบิ่งจ้ะ โอ้สุดยอด วันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งดินลูกรังครับ
ดินกรวด
เนี่ย
ภาษาชาวบ้านเรียกดินกรวด
ดินลูกรังหรือดินกรวดเนาะ ช่วงนี้จะเป็นดินลูกรังดินกรวดเนาะเริ่มไปเบิ่งเบิ่งไปเป็นเงานี่ก็ได้ครับ
โอ้โหเอา ป๊าด
ถือว่าโอเคเลยครับพามอยู่ดินลูกรังก็ได้
ได้ทุกสภาพดินตัวนี้เคยูแปดศูนย์นี่
ได้ทุกสภาพดีครับ
อือหื
ก็หัวที่หัวหัวที่เป็น
อ
กุ้นๆนี่หัวสด
อืม ป๊าดดกอยู่ดีแล้ว
แต่ดุก ก็ถือว่าโอเคเบิ่งเหงานี่พี่น้อง
ป๊าด <laughs> ง่ายง่ายง่าย อือหือ
กะท่อนพันกะ พอมีได้แบ่งปันครับแต่ว่า สิเป็น
บ่ เหลือบ่หลาย
สิยังบ่หลายเนาะ สิแบ่งปันได้เป็นแบบกล้องนะพี่น้อง
ตัดลงกล่องลังเบียร์พี่น้องจ้ะ
ตัด แมนครับ
ลังละสองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีจ้ะพี่น้อง ใครอยากได้ไปทดลองดินเด้อทักเข้ามา
คนงานเขากะ คนงานกำลังขึ้นมั่งอยู่ ก็ไอ้ก็อยากให้ไปทดลองดินเบิ่งอ่ะพี่น้องว่ามันถือดิน คือว่าบ่ถือดินเนาะ
อืม
ตอนเขาเอาพันธุ์มาปลูกนี่เขาก็เอามาแบบกล้องคือกันครับ มันถือดินเขาก็เลยขยายครับ งานก็กำลังขึ้นอันนี้แถวที่สองเลยครับ กาจ้างกันเป็นตันเนาะตันละสองร้อยแปดสิบบาท มื้อนี้ตั้งเป้าว่าจะเอาสี่แถวครับ แถวที่สองกำลังขึ้นพี่น้อง
นู่นจ้ะ คนงานเขาก็เอาขึ้นรถกันเองเนาะ ส่วนบ่อดอนก็จะไถหัวมันจ้ะขับรถไถเนาะ นี่เลยพี่น้องจ้ะนี่ ลักษณะต้นมัน เค ยู แปดสิบ เนาะ เป็นพันธุ์มันรับรองจ้ะจากกรมวิชาการเกษตรเลยเนาะมีไม่มากหรอกพี่น้องจ้ะก็จะแบ่งให้ได้แค่ ลงกล่องอ่ะพี่น้อง ลงกล่องลังเบียร์เนาะตัด ลงกล่องลังเบียร์ สองร้อยแปดสิบจ้าส่งฟรีเนาะใครอยากได้ไปทดลองดินก็ สั่งมาได้พี่น้อง แขนแม่น้องน็อตนี่ หัวใหญ่อยู่จ้ะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปทุกวันเด้อพี่น้องจ๋ากำลังเร่งขุดมันสำปะหลังอยู่จ้ะ ราคาก็ลงเอาลงเอาเหลือสองบาทเก้าสิบสตางค์จะมันรวมวันนี้จังหวัดชัยภูมิเนาะ บ่าวดอนไทยหัวมันอยู่จ้ะ ช่วงนี้เป็นดินกรวดจ้า ดินกรวดก็ได้อยู่เด้อพี่น้อง ผ่านไหม อึบ โอ้ดินกรวดก็โอเคอยู่ เดินตามรถไถให้พี่ให้น้องดูเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะวิถีชาวไร่มัน โอ้นี่บ่าวดอนไถปาด หัวดีอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ไม่ขาดไร่ละหกตันจ้ะ ไร่ละหกตันอัพ แต่ยังไม่ได้สรุปผลงานหรอกเนาะแต่ คิดว่า ผลงานขนาดนี้หกตันแน่นอน
ราคามันก็ลงเอาลงเอาครับสองบาทเก้าสิบแล้วฝากขุดได้พี่น้องผู้ใดยังไม่ทันขุดก็ได้ ลงทุกมื้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้เขาก็เสียเอาไว้สำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ พบกันในคลิปหน้าพุ่นละครับ สวัสดีครับ
สนใจพันมันทักเข้ามาเด้อพี่น้องจ้าเพจวิถีคนมักเลาะจ้า อัปเดตให้ดูคร่าวๆจ้ะพี่น้อง